สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kittiya Rattananikorn ครูกศนตำบลสตอนนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในโครงการการบริหารจัดการขยะลดมลพิษในชุมชน และการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี กราบสวัสดีผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสอยดาว วิทยากร คณะครู และสวัสดีผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน กิจกรรมของโครงการการบริหารจัดการขยะลดมลพิษในชุมชนและการคัดแยกขยะนะคะ ภาคเช้าจะมีกิจกรรมได้แก่ก็คือหนึ่งเลยนะคะการการฟังบรรยายสองก็คือการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการขยะมูลฝอยนะคะ และใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางนำไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน มีวิทยากรโดยนายอภิวัฒน์พรหมรินทร์กิจกรรมภาคบ่ายนะคะ ก็จะเป็นการทำถังขยะจากถังหูหิ้ว เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการนำกลับไปใช้ในการกำจัดขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกในครัวเรือนนะคะ โดยวิทยากรนายพรหมพรหมโยธา จากนั้นจะมีการมอบเกียรติบัตรค่ะ โอกาสนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนางสาวสุวรรณีกรพิทักษ์กุล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสอยดาว รับฟังคำกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการและกล่าวเปิดโครงการด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายจักรพงศ์พงษ์จิตปัตครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสอยดาวกล่าวรายงานต่อท่านประธานขอเชิญค่ะ กราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะคะ และขอเรียนเชิญท่านประธานแขกผู้มีเกียรติวิทยากร และคณะครู ร่วมถ่ายรูปกับผู้เข้าร่วมฟังอบรมด้านหน้าเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญผู้เข้าร่วมอบรม รับฟังการบรรยายให้ความรู้ การคัดแยกขยะ และการฝึกการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ ด้านการจัดการขยะมูลฝอยนะคะ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะคะ วิทยากรตามกำหนดการนะคะสำหรับวิทยากรท่านแรกก็คือนายอภิวัฒน์พรหมรินทร์นะคะ จะบรรยายในหัวข้อการคัดแยกขยะและการฝึกคัดแยกขยะให้ถูกวิธีขอเรียนเชิญค่ะ